นิทานเรื่องเณรน้อยเจ้าปัญญา เช้าตรู่ในวัดกลางป่าที่เงียบสงบ เณรน้อยกำลังกวาดลานวัดอย่างขยันขันแข็ง จู่ๆได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากทางป่า เณรน้อยคิดขึ้นมา เอ๊ะ เสียงใครกันนะ ต้องไปดูให้รู้แน่ เขาวิ่งไปพบกับลิงน้อยตัวหนึ่งติดอยู่ในกับดักเชือก ลิงน้อยร้องไห้สะอึกสะอื้น ช่วยด้วย เราติดเชือก จะขยับก็ไม่ได้ เชือกผูกแน่นมาก เณรน้อยมองแล้วคิด ถ้าตัดเชือกแรงๆ อาจทำให้ลิงเจ็บ ต้องหาวิธีอื่น เขาหยิบมีดเล็กจากย่าม ค่อยๆ ตัดตรงปมเชือกอย่างระมัดระวัง และพูดปลอบลิงน้อยตลอดเวลา เมื่อช่วยเสร็จ ลิงน้อยดีใจ แต่จู่ๆ เสียงคำรามของเสือโคร่งดังขึ้น เสือใหญ่โผล่มาจากพุ่มไม้ ตาจ้องมาที่เณรน้อยกับลิงน้อย ลิงน้อยตกใจ เราจะทำยังไงดี เณรน้อยตั้งสติ รีบพูดกับลิง ปีนต้นไม้ให้เร็วที่สุด ส่วนเราต้องหาวิธีหลอกเสือ เณรน้อยคว้าก้อนหินโยนไปอีกทาง ทำให้เกิดเสียงดัง เสือหันไปตามเสียงนั้น เณรน้อยจึงค่อยๆ ถอยหลังหลบเข้าหลังต้นไม้ใหญ่ ลิงน้อยกรีดร้องเสียงดังจากบนต้นไม้เพื่อช่วยเบี่ยงความสนใจ ในที่สุดเสือก็เดินจากไป ลิงน้อยลงมาจากต้นไม้โผล่เข้ากอดเณรน้อย ลิงน้อยพูดว่า ขอบใจมากเณรน้อยเจ้าปัญญา ถ้าไม่ได้เธอเราคงไม่รอด เณรน้อยยิ้ม และพูดว่า ถ้าเรามีสติใช้ปัญญาแก้ไข เรื่องยากก็คลี่คลายได้เสมอ ข้อคิดสรุป เมื่อเจอปัญหาอย่าตกใจหรือใช้กำลังเพียงอย่างเดียว ตั้งสติคิดหาทางออกด้วยปัญญา คือกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้ผ่านอันตรายและช่วยเหลือผู้อื่นได้ จบบริบูรณ์ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย